ทำไม Superman ต้องมีจุดอ่อน สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ชีวิตของมนุษย์อย่างเราประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือ ส่วนที่ควบคุมได้และส่วนที่เหนือการควบคุม จอร์แดน บี ปีเตอร์สัน พูดถึงในหนังสือ 12 Rules for Life ไว้ว่าลูกสาวของเขาที่เพิ่งเกิดใหม่ๆ เกิดมาได้ดีไม่ผิดปกติแต่อย่างใด แต่เมื่อเริ่มเขาเข้าอายุ 6 ปี เธอเริ่มมีอาการเจ็บขาและออกไปเล่นกับเพื่อนๆไม่ได้ เมื่อตรวจพบเธอเป็นโรคข้ออักเสบ รูมาตอยด์ในเด็ก และเธอก็ได้รับการรักษามาสักระยะหลายปี พอมาวันหนึ่ง เธอเริ่มปวดข้อ พอไปตรวจก็พบว่ายังมีอยู่ข้อหนึ่งที่อักเสบ หมอบอกว่าเธอต้องผ่าตัดเปลี่ยนสะโพกก่อนอายุ 30 ปี แต่ถัดมาเพียงแค่ 2 สัปดาห์ เธอก็มีอาการมากขึ้น จึงได้ผ่าตัดทันที เธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก เป็นชะตาชีวิตที่เลี่ยงไม่ได้ ปีเตอร์บอกว่าการมีชีวิตอยู่กับเงื่อนไขของชีวิตที่ไม่สามารถควบคุมได้เป็นของคู่กัน แต่อีกด้านหนึ่งของเงื่อนไขเหล่านี้ มันมักจะมีคุณค่าอะไรบางอย่างกับชีวิต เช่นเดียวกับ Superman หาก Superman เป็นฮีโร่ที่ไร้เทียมทาน ไม่มีวายร้ายสู้ได้ ไม่มีจุดอ่อน เขาจะมีชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายมาก เพราะฉะนั้นทุกอย่าง นี่คือเหตุผลที่ผู้เขียนเขียนบทให้ Superman แพ้รังสีแร่คริปโตไนต์ จึงทำให้เขาอ่อนแอลงเมื่อเข้าใกล้ เพราะก่อนหน้านี้ผู้เขียนบทเขียนบทให้ Superman เก่งเกินไป ทำให้หนังไม่ค่อยสนุก ความนิยมจึงน้อยลง อยู่มาวันหนึ่งนักเขียนท่านหนึ่งมากอบกู้ความนิยมของ Superman โดยการลดทอนพลังของเขา จึงทำให้ Superman มีเสน่ห์มากขึ้น และน่าติดตาม น่าเอาใจช่วยมากขึ้น นี่แหละครับ บางครั้งเงื่อนไขบางอย่างที่ไม่ราบรื่นในชีวิต ถ้าเรามองว่ามันเป็นบทเรียนอะไรบ้างกับชีวิตเรา เพื่อในวันข้างหน้า มันได้สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น เป็นสีสันในการใช้ชีวิต เราก็จะทุกข์กับมันน้อยลง และนำมันมาเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิตได้ครับ หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือทักษะความสุขของพี่เอ๋นิ้วกลมด้วยนะครับ รบกวนกดติดตามเราเพื่อมีภาษาระ และแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ